อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับ ใน Channel Ponythshop Channel ที่จะพาคุณน้องไปรู้จักกับของเล่นได้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม วันนี้นะครับพี่ไบค์จะมารีวิวตุ๊กตาตัวใหม่ ลายใหม่ character ใหม่จาก Harry Potter ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Harry Potter ซึ่งเป็นตุ๊กตาที่ทาง Mattel เนี่ยเขาเป็นคนทำขึ้นนะ ตัวที่พี่ไบค์เคยรีวิวไปแล้วมีอะไรบ้างพี่โกจำได้ไหมตัว character ที่พี่ไบค์เคยรีวิวไปแล้วนะครับก็จะมีตัวแฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่ จินนี่ วิสลีย์นะครับแล้วก็จะมีศาสตราจารย์มักกอนนากัลกับศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์นะครับแต่ว่าตอนนี้เขาได้ออกรุ่นใหม่มาแล้วครับน้องๆ นั่นก็คือ 3 ตัวละครนี้เลย เย้ Oh my gosh คือไม่คิดว่าเขาจะออก character อื่นๆมาอีกนะครับพี่ไบร์ทแบบปลาบปลื้มมากจริงๆ เขาจะออกแฮกริดด้วยแต่ว่าแฮกริดเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีมานะครับอ่ะมาดูกันตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นของเซตที่เรียกว่า Yule Ball นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวโชแชงนั่นเอง คนที่ขโมยจูบแรกของแฮร์รี่ไป <laughs> เป็นแบบชุดงานเลี้ยงนั่นแหละนะครับนะเอามาดูกันโชแชงนะครับเขาก็จะใส่ชุดมาเป็นชุดเหมือนชุดราตรีเหมือนในเรื่องเลยนะครับแล้วก็จะถือตัวใบ invitation card มาด้วยนะ เป็นใบแบบนี้นะ ตัวนี้สามารถแกะออกมาได้นะครับให้ดูหน้าตาก่อนว่าเหมือนโชแชงไหมก็โอเคอยู่นะมัดผมขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็เนื่องจากเขาเป็นคนเอเชียเนาะชุดเขาก็จะออกเป็นเหมือนชุดหมวยๆไหมพี่โก
จีนนะ
ชุดแบบจีนๆเนาะโอ้แต่ว่าลายสกรีนผ้าอะไรสวยอยู่นะครับนะประมาณนี้แล้วก็ body เป็น body ข้อต่อด้วย อันเนี้ยในเซตเนี้ยยังมีอีก 3 คนนะครับ ก็คือแฮร์รี่เฮอร์ไมโอนี่แล้วก็รอนนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยลูกค้าสั่งมาเป็นตัว
โชแชงคนเดียวเพราะว่าคนอื่นๆเขาเน้น
โชแชงเพราะว่า
character หลักเน้นชุดหลัก แต่ว่าโชแชงทำออกมาแค่ชุดนี้ไงก็เลยต้องเอาชุดนี้ไปแทน
จริงๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดอยากได้โชแชงชุดนักเรียนเนี่ยก็คือซื้อ
ซื้อสองตัว
ใช่ซื้อเฮอร์ไมโอนี่หรือไม่ก็คือจินนี่
หรือจินนี่
<laughs> แล้วเอาชุดมาเปลี่ยนก็จะได้โชแชงในชุดของชุดนักเรียนนะฮะเซตต่อมาเซตนี้เลยนะครับกับเซตควิดดิชนะครับอ้ายจะร้องกรี๊ดเลยเดี๋ยวเลือดสีโคลน <laughs> กับนี่เลยเดโกรมันฟอยนะครับมา คือจะบอกไงดีอ่ะเขาเป็นตัวร้ายเนาะแต่เอาจริงๆคนที่ดูหลายๆคนอะส่วนใหญ่จิ้นกับแฮร์รี่ด้วยนะ <laughs> อ่ะมาดูกันดีกว่าชุดนี้จะเป็นชุดแข่งควิดดิชนะครับก็จะเป็นเดรโกมันฟอยที่อยู่บ้านซิลิทรินีใส่ชุดการแข่งขันสีเขียวแบบนี้นะครับเป็นเสื้อสเวตเตอร์นะครับแล้วก็มีตัวแจ็คเก็ตคลุมนะครับรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าแบบเหมือนเป็นบูทนะครับซึ่งเอาไว้แข่งควิดดิชและที่สำคัญมีไม้กวาดมาด้วยนะครับแต่ไม้กวาดเหมือนไม้กวาดของแฮร์รี่ยังไงก็ไม่รู้เลยไม้กวาดพี่ไบว่าเขาน่าจะใช้โมเดลกันกับแฮร์รี่หรือเปล่าอุ้ยไม่เหมือนกันพี่โก ไม้กวาดรู้สึกจะไม่เหมือนกันนะครับก็คือตรงหัวไม้กวาดเนี่ยของแฮร์รี่กับของเดรโกเนี่ยจะไม่เหมือนกันก็คือเซตเนี้ยเขาจะทำตัว HARRY POTTER มาด้วยนะครับนะใส่ชุดสีแดงนะของบ้านกริฟฟินดอร์นะครับ
แต่ตัวเนี้ยถ้าอยากได้มันฟอยชุดนักเรียนก็ไม่สามารถนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าที่เสื้อคลุมมันจะปักตาสัญลักษณ์ของแต่ละบ้านอยู่
อ๋อจริงด้วยจริงด้วยอุ้ยนั่นโชแชงก็ไม่ได้แล้วดิเพราะว่าโชแชงอยู่เรเวนคลอไงก็เอาไปสกรีนใหม่
มันไม่ได้เป็นสกรีนหรือเปล่ามันเป็นปักหรือเปล่าหรือเป็นสกรีน
สรรหาหาทำ ไม่มันเป็นสกรีนเป็นสกรีนแต่พี่ไบค์เพิ่งสังเกตเขามีลูกสนิชมาให้ด้วยแล้วลูกเล็กมากเป็นลูกสีทองนะคะโอ้โหรายละเอียดทำมาดีมากๆเลยอะและตัวสุดท้ายในวันนี้นะคะเป็นตัวที่หล่อที่สุดในเรื่อง HARRY POTTER เลยนั่นก็คือเซดริก ดริกอรี่ พี่ไบค์ love มากเลย love มากๆเลยอันนี้จะมาในเซตของไตรวิสานะหรือว่าอะไรนะงานประลองเวทมนต์นะครับซึ่งมาจากบ้าน Hufflepuff นะครับก็คือนี่ไงพี่โกตัวเสื้อมันเปลี่ยนจากสีแดงไงเป็นสีแบบสีเหลืองนึกออกไหมดูหน้าอ๋อ
อืม
รออยู่นะ
หน้าตาแบบ feel นี้เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
โรเบิร์ตแพตติสัน
ก็นางคือโรเบิร์ตแพตติสันไงพี่โก เนี่ยนางคือโรเบิร์ตแพตติสันนางคือ Twilight คือจริงๆแล้ว
ใช่ ไม่มันเหมือนเป็น Twilight เลยอ่ะ
อะ Mattel เนี่ยเคยออกตุ๊กตาที่เป็น Twilight มาก่อนไงหมายถึง Twilight ที่เป็นแวมไพร์อ่ะแวมไพร์ Twilight
แวมไพร์ Twilight ไม่ใช่ไม่ใช่ Twilight Sparkle
ไม่ใช่ <laughs> แต่อันนี้เนี่ยคือเขาทำแบบโรเบิร์ตที่อ่อนเยาว์กว่านะฮะก็คือเป็นตั้งแต่ตอนสมัยแสดง HARRY POTTER ภาค 4 นะครับนะชุดนะครับก็จะเป็นชุดนักเรียนนะครับของบ้าน Hufflepuff นะครับแต่ว่าตัวเสื้อข้างในอ่ะเขาจะไม่เหมือนกับชุดนักเรียนปกติเพราะว่าจะเป็นแบบว่าชุดตอนแข่งประลองเวทมนต์อ่ะ
ถ้วยรางวัลด้วย
ใช่มีถ้วยรางวัลด้วยนะครับนะ
เซตนี้ทำกี่ตัว
เซตนี้หรอข้างหลังอ่ะมีแค่2ตัวนะครับก็คือ HARRY POTTER กับเซดริก ดิกอรี่นะครับแต่ว่าตัวแฮร์รี่เนี่ยเขาจะได้เป็นตัวไข่ตัวนี้แทนไข่ตัวนี้ที่ไปเอาในทะเลปะโอ้จำไม่ได้แล้วว่าเดี๋ยวต้องกลับไปนั่งดูใหม่นะครับอ่ะเอาเป็นว่านะครับใครอยากได้ตุ๊กตาแฮร์รี่ของ Mattel น่ารักน่ารักแบบนี้มีข้อต่อเล่นดัดท่าดัดทางได้สุดๆแบบนี้นะครับก็สามารถเข้าไป pre-order นะครับได้ที่เพจ Ponythshop เลยและก็มีของพร้อมส่งด้วยบางตัวเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตัวหลักๆเนาะพี่โกเนาะ
จะเป็นเซต character แรกเซตแรกที่ออกมา
ใครสนใจนะฮะก็ไปดูในเพจ Ponythshop ได้เลยนะครับส่วนวันนี้ใครชอบใครชอบใครใน character ในวันนี้นะชอบเดรโกหรือว่าชอบเซดริก ดิกอรี่เชื่อได้น้องๆน่าจะชอบเซดริก ดิกอรี่ไหม
ทำไมไม่มีใครบอกว่าโชแชง
<laughs> ชอบแต่ผู้ชาย
ทำไมพี่ไบร์ทไม่บอกโชแชง
ชอบแต่ผู้ชาย <laughs> อ่ะคอมเมนต์บอกพี่ไบค์หน่อยแล้วกันนะครับเนาะส่วนวันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นไงครับน้องๆน่ารักเนาะ
พี่ไบร์ท
หา
พรุ่งนี้เราจะรีวิวอะไรดีล่ะมีของมาจ่อรีวิวแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ จ่อรีวิวแล้วใช่ไหม
ให้น้องๆโหวตดีกว่า
ให้น้องโหวตมาขอตัวโหวต
ระหว่าง
ระหว่างชึบ ดาบพิฆาตอสูรและชึบ Ever After High ช่วยกันโหวตหน่อยนะครับว่าน้องๆอยากจะดูพี่ไบค์รีวิวอะไรคอมเมนต์เลยและเดี๋ยวพี่ไบค์จะรีวิวชิ้นนั้นฮะ
แต่ที่แน่ๆไม่ได้มาแค่หนึ่งแน่นอน
ไม่ได้มาแค่หนึ่งแน่นอนทั้งสองแบบเลยอ่ะ
ใช่ใครอยากให้รีวิวดาบพิฆาตอสูรพิมพ์หนึ่งใครอยากให้รีวิว
คอมเมนต์กันมา
Ever After High พิมพ์สอง
พิมพ์หนึ่งพิมพ์สองพิมพ์หนึ่งพิมพ์สอง <laughs> ส่วนคลิปสนุกๆของพี่ไบค์ยังมีอีกมากมายนะครับอย่าลืมกดดูได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่ไบค์ด้วย
เราว่าเอามือวางก่อนไหม
ทำไมอ่ะ
จะได้ชี้ได้ตรงนี้ตรงนี้
เอาชี้ได้นี่ไงนี่ไงตรงนี้นะกดติดตาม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 กันให้พี่ไบค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย เวลาถ่ายคลิปเนี่ยพิวน่ากวนมากๆเลยอ่ะมาออกกล้องแป๊บนึง
มองกล้อง
ก็หนูจะกวนหนูจะกวนนี่นะหนูจะกวนพี่